ก็สวัสดีคุณผู้ชมชาว Minecraft กันอีกแล้วนะครับผมนะ ซึ่งในคลิปนี้เราก็กลับมากับ ห้า อันดับ seed Minecraft ที่น่าเล่นและน่าเหมาะเอาชีวิตรอดในเวอร์ชั่น หนึ่งจุดสองศูนย์ นะผมนะ ซึ่งผมก็ได้ไปคัดมานะผมนะ ก็มีแต่ seed ดีๆทั้งนั้นเลยเนาะ ก็เหมาะสำหรับคนที่แบบว่าอยากเริ่มต้นแบบเล่นเวอร์ชันใหม่ๆ หรือว่าแบบอยากเริ่มเล่นใหม่ก็เหมาะนะผมนะ จะมี seed ไหนที่น่าเล่นหรือว่าจะเป็นไงกันบ้างก็ไปดูกันเลย มายัง seed แรกแล้วนะครับผมนะ ซึ่งเราจะเกิดยังตรงนี้นี่เดี๋ยวผมจะทำจุด mark ให้เนาะ พอคุณผู้ชมเกิดมาตรงนี้แล้วใช่ไหม ก็จะเกิดยังเอ่อ biome เชอรี่เนาะ ซึ่งก็โหเรียกกันได้ว่า สีชมพูนี่เพียบไปเนาะ พอถัดมาจากตรงนี้นี่ตรงมาโอ้โหจะเป็นเอ่อเขาเรียกได้ว่าเป็นแม่น้ำเนาะ ซึ่งแม่น้ำนี่ก็มีขนาดที่แบบว่าใหญ่มากๆเนาะ โอ้โหดูดิอย่างสวยอ่ะ คือแม่น้ำเนี่ยถูกล้อมรอบไปด้วยต้นเชอรี่คือสวยมากเลยเนาะ ส่วนข้างล่างตรงนี้เอ่อถ้าคุณผู้ชมคิดอะไรได้ก็อาจจะแบบสร้างบ้านกลางน้ำหรือว่าจะสร้างป้อมปราการอะไรก็ได้แล้วแต่นะครับผมนะ คือคุณผู้ชมสามารถสร้างเอ่อสร้างปราสาทกลางน้ำก็ได้นะคือก็สวยไปอีกแบบเนาะ คือมันแล้วแต่สไตล์นะผมนะคือส่วนตัวคือสวยมากเนาะ ซึ่งขนาดของภูเขานั้นก็คือแบบว่าใหญ่มากๆเนาะ คือดูดิภูเขานี่แบบว่าก็ใหญ่พอสมควรเนาะ แถมก็โอ้โห ถ้าคลิปนี้ lag ก็ต้องขออภัยนะผมนะ คือ biome ใหม่มัน lag มาก คือแบบเขาเรียกว่ามีเอฟเฟกต์เนาะ เอฟเฟกต์แบบแบบใบไม้มันร่วงอ่ะใช่ไหมอืมแล้วคือแบบมันโอ้โหนี่ผมปรับ render อย่างอย่างเยอะเนาะแล้วแบบมัน lag มากโอ้โหดูดีครับ แบบกลางน้ำแบบคือสวยมากเดี๋ยวเราไปดู seed ที่สองกันเลยดีกว่า มายัง seed ที่สองแล้วนะครับผมนะ ซึ่งเราจะเกิดยังตรงนี้นี่เกิดตรงนี้เลย เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เจอยัง biome เชอรี่ขนาดเล็กเนาะซึ่งก็แบบว่าโอ้โหแบบสวยมากเนาะดูดิแบบมันเล็กนะผมนะคือมันเล็กเนาะแถมเราสามารถสร้างบ้านตรงนี้ได้ด้วยเนาะนี่คือแบบว่าเราเกิดมาเราก็เจอเนาะเสร็จแล้วเนี่ยคือคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าตรงบนเกาะของ biome เชอรี่เนี่ยคือมันเป็นแม่น้ำหมดเลยเนาะคือดูดิเดี๋ยวผมพาไปดูนะดูดิคือมันเป็นแม่น้ำหมดเลยเนาะเดี๋ยวถ้าคุณผู้ชมไม่เห็นภาพเดี๋ยวผมจะเปิด render ให้ดูเลยแล้วกันเนาะโห lag มากนะผมคือ lag โอ้โหโคตร lag เลยอะดูนะครับผมนะคือเนี่ยโอ้ยโอ้ย lag คือถ้ามัน lag ก็ต้องขออภัยด้วยนะผมนะผมยังไม่มีคอมเนาะนี่นะผมนะคือมันจะเป็นแบบเป็นแบบเกาะเอ่อภูเขาเชอรี่เนาะคือคุณผู้ชมแบบสามารถสร้างสะพานตรงนี้ แล้วก็สร้างไปยังตรงเกาะแห่งนี้ก็ได้เนาะหรือว่าตรงนี้จะทำเป็นหมู่บ้านกลางน้ำทำอะไรก็สวยไปแบบเนาะคือดูดีครับ มันเป็นแบบเกาะละอืมนั่นแหละครับ มันเป็นเกาะเนาะคือสร้างอะไรก็สวยนะผมนะสร้างสะพานก็สวยจะทำท่าเรือก็สวยนะผมนะสำหรับ seed นี้เดี๋ยวเราไปดู seed ที่สามกันเลยดีกว่า มายัง seed ที่สามแล้วนะผมนะ ซึ่ง seed ที่สามนี้คุณผู้ชมจะเกิดยังตรงนี้เลย เกิดตรงนี้ เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้หันมาฝั่งนี้นะผมนะ ซึ่งเราจะเจอยังอ่าเขาเรียกว่าภูเขาเนาะคือก็ให้ขึ้นไปเนาะ พอเราขึ้นมาเสร็จแล้วใช่ไหมคุณผู้ชมก็จะเห็นแบบว่า biome เชอรี่คือเต็มไปหมดเลยเนาะคือแบบว่าผมอยากจะบอกว่าตรงนี้ก็เป็นหลุมเนาะเออ เอ้ยตรงนี้ผมไม่เคยสำรวจดิ <laughs> คือเมื่อกี้ผมคิดสดเลยเนาะคือตรงนี้ผมไม่เคยมาสำรวจเนาะ คือตรงเนี้ยมันจะเป็นหลุมเลยตามที่เราเห็นเนาะโอ้โหดูดิ คือคุณผู้ชมสามารถสร้างบ้านตรงนี้ได้เลยคือแบบสร้างบ้านแล้วแบบมองโหวิวแบบยังสวยอะดูดิ โอเคผมเปิด render เนาะซึ่งก็ดูดิครับโอ้โหยัง โอ้โหแบบมันมันใหญ่เกินอะ คือแบบว่า มันก็สร้างแบบเอ่อถ้าจะสร้างเป็นหมู่บ้านก็ผมว่าก็สร้างได้นะตรงนี้ เอ่อเดี๋ยวข้างหน้ามันยังมีอีกเนาะข้างหน้ายังมีอีกเดี๋ยวผมพาไปดูหน่อยแล้วกัน ซึ่งถัดมานะผมนะตรงนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านเนาะเป็นหมู่บ้านเอ่อ <laughs> ผมไม่ขอลงไปแล้วกันนะคือแบบว่าโอ้โหแค่แบบอยู่ตรงนี้ดูดิถ้าผมลงไปนี่จะแบบแหลกมากๆเนาะคือแบบมันต้องแบบเอ้ยมันมีสองหมู่บ้านเฮ้ยเพิ่งเห็น คือถ้าผมลงไปนี่มันต้องประมวลแบบหลายอย่างเนาะแบบผมไม่ขอลงไปแล้วกันเดี๋ยวมันจะแหลกไปมากกว่านี้เนาะ คือตรงนั้นก็มีหมู่บ้านตรงนี้ก็มีหมู่บ้านคือ ใกล้ๆกันเลยอ่ะเออ โอเคผมคิดว่าผมสำรวจเสร็จแล้วเนาะสำหรับ seed นี้ seed นี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะผมนะเดี๋ยวเราไปดู seed ต่อไปกันเลยดีกว่าเนาะ และก็มายัง seed ที่สี่เกือบ seed สุดท้ายเนาะซึ่งจุดเกิดเนี่ยผมจำจุดเกิดไม่ได้เนาะก็เกิดแถวนี้แหละเออ เสร็จแล้วเนี่ย seed นี้เนาะก็จะให้คุณผู้ชมเนี่ยคือมันสามารถไปได้หลายทิศทางเนาะคือแล้วผมจะพามาตรงนี้แล้วกันเนาะ ซึ่ง seed นี้ก็ผมขอบอกไว้ก่อนนะครับผมนะคือมันเกิดมาแล้วมันไม่ต้องคือไม่ใช่เลย <laughs> ผมจะลิ้นพันทำไมคือ seed เนี่ยคุณผู้ชมเกิดมาแบบมันไม่เจอ biome เชอรี่เนาะก็ ต้องเสียใจด้วยนะผมนะคือมันเกิดมันเกิดมาไม่เจอก็จริงเนาะแต่ seed นี้ผมบอกเลยว่ามันคือถึงแม้มันเกิดมาแบบไม่เจอ biome เชอรี่ก็จริงเนาะแต่แบบว่า คือมันมันมันแลกด้วยความสวยนะครับผมนะคือมันเกิดมาแล้วแบบมันแลกกับความสวยแบบแบบอย่างสวยอ่ะคือโอ้โหดูผมหันไปดิ ดูแบบโอ้โหดูวิวดิคือแบบคือตรงเนี้ยคือคุณผู้ชมแบบสามารถแบบ สร้างอะไรก็ได้เนาะคือแบบว่ามันสวยจริงอ่ะดูดิโอ้โห คือแบบ feel แบบเป็นธรรมชาติสุดๆเลย อาจจะสร้างแบบว่าบ้านยุคกลาง ทำอะไรก็ได้นะผมนะคือแบบมันสวยมากเลยเนาะดูดิโอ้โหเดี๋ยวมันอาจจะมืดเกินไปเนาะเดี๋ยวผมอาจจะได้ใส่ night vision สักครู่เนาะ แต่ตอนนี้ขอพาทัวร์ก่อนโหสวยจริงโอ้โห ทำสะพาน ทำสะพานแบบ โอ้โหตรงนี้ก็อาจจะเป็นต้นไม้ jungle แล้วก็สะพานก็สวยไปแบบเนาะ ก่อนที่เราจะพาใส่ night vision ก็ ขอพาทัวร์สักครู่ ตรงนี้ก็ไม่ค่อยเอ้ยไม่ค่อยมีอะไรไม่น่ามีอะไรเนาะเดี๋ยวผมขอใส่เอฟเฟกต์ก่อนแล้วกัน โอเคสว่างขึ้นมาสักทีเนาะ ตรงนี้เออเดี๋ยวผมไม่น่าพาไปลึกเนาะตรงนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูที่เดิมก่อนแล้วกันเนาะ โอ้อุ้ยข้างล่างนี้ก็สวยใช้ได้เลยตรงนี้ก็ ส่วนตรงนี้ก็เป็นน้ำตกเนาะเอ่อคุณผู้ชมอาจจะแบบว่าทำอะไรก็ได้ <laughs> แล้วแต่เนาะก็มันเป็นน้ำตกอ่ะมันก็สวยเอ่อถ้าคนคิดเป็นสร้างสรรค์มันก็สวยไปแบบเนาะ อ่าส่วนตรงนี้ก็ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นทางที่แบบว่าลึกไปอีกเนาะโอ้คือแบบทางมันแตกไปหลายๆทางเลยอะ ตรงนี้ใช่ถ้ำไหมอะไม่ใช่เนาะ ส่วนออกมาตรงนี้ก็จะออกมาข้างนอกเนาะโอ้โห ออกไปนี่ไผ่เพียบเลย seed นี้ดูจากทรงแล้วผมไม่น่าเปิด render ได้เนาะคือแบบว่าไผ่นี่คือถ้าต้นไผ่เนี่ยคือไม่ต้องเปิด render มันก็ยัง lag เนาะ โอ้โห ส่วนข้างในนี้ เป็นพื้นที่แบบนี้เนาะถ้ามี Mineshaft แบบมันก็อาจจะสวยไปแบบนะครับผมนะ สำหรับ seed ที่สี่นี้ก็ต้องมีเพียงประมาณนี้นะผมนะเดี๋ยวเราไปดู seed ถัดไปกันเลยดีกว่า ก็มายัง seed สุดท้ายแล้วนะครับผมนะแต่ตอนนี้ขอให้ map มันโหลดสักครู่เนาะถ้าไม่ให้มันโหลดนี้อาจจะแบบว่า lag ได้นะผมนะ <laughs> ซึ่งเราก็จะเกิดอย่างตรงนี้เนาะคือผมได้ทำจุด mark ไว้แล้ว นี่ถ้าคุณผู้ชมเดินมาตรงนี้ คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าคือเราอยู่ตรง biome เชอรี่แล้วก็มีภูเขาที่แบบว่ามีหิมะแบบปกคลุมแบบเอ่อปกคลุมเพียบเลยเนาะ ซึ่งถ้าหากเรามาตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่า biome เอ่อผมก็ไม่ได้ศึกษาแบบ biome จริงๆจังๆเนาะอันนี้ก็ biome อะไรก็ไม่รู้นะผมนะอาจจะเป็นแบบ biome ธรรมดาแหละ นี่ซึ่ง อ่าคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าเนาะคือตรงนี้มันจะเป็นภูเขาปิดล้อมรอบหมดเลยเนาะส่วนตรงนี้ก็จะเป็น biome ธรรมดาแล้วก็ biome เชอรี่นะผมนะ ถ้าคุณผู้ชมยังไม่เห็นภาพเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิด render ให้ดูแล้วกันเนาะ เอ่อห้าสัมผัสได้ถึงความ lag นะครับผมนะ โอ้โห lag มากคือถ้าคลิปนี้ผมพูดเร็วไปหรือว่ายังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะผมนะคือแบตผมจะหมดแล้วนะคือมันเหลือ เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมนะก็ต้องทำเวลานะผมนะขอ ขอขอความเร็วนิดหนึ่งเนาะ ซึ่งเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่านี่นะผมมันจะเป็น biome เชอรี่ครึ่งนึงแล้วก็ธรรมดาครึ่งหนึ่งซึ่งโอ้โหดูดิครับโอ้ยโอ้ย lag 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 คือแล้วอีกอย่างนะผมยังมีภูเขาน้ำแข็งแบบไม่ใช่ภูเขาน้ำแข็งบ้าอะไรคือยังมีภูเขาแบบใหญ่แบบสูงนะผมนะแถมมีหิมะด้วยเนาะแบบแบบว่าปกคลุมแบบเพียบเลยอะดูดิครับโอ้โหแบบคือมันปกคลุมแบบยังไงเดียแบบมันล้อมรอบแบบทั้งสอง biome เลยเนาะ โอ้โหแล้วแบบตอนนี้คือมือถือผม lag มาก <laughs> โอ้โห lag จริงๆคือถ้าคุณผู้ชมเล่นจริงๆก็ผมแนะนำให้ปรับ render ต่ำนะผมนะถ้าปรับสูงสุดของผมนี่คือเล่นไม่ได้เลย คลิปนี้ก็ต้องจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมนะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมนะ ถ้าหากแบบว่าคลิปเอ่อมีอาการกระตุกหรือว่า ผมพูดเร็วไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะคือผมต้องทำเวลานะครับผมนะ ก็ตามนี้นะครับผมนะถ้าหากมีอะไรสงสัยหรือว่า มีอะไรที่แบบว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะก็ สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะผมนะก็ต้อง ขอลาตัวกันไปก่อนนะผมนะสวัสดีครับบ๊ายบาย
นี่คือช่องที่คุณควรจะกด subscribe ไว้นะครับ subscribe ครับ subscribe สิครับ กด กดครับ กด